คนเคยเดินผ่านร้าน POP MART แล้วเห็นคนต่อคิวยาวเหยียดไหมคะ หรือแบบเห็นเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียกำลังเห่อตุ๊กตาหน้าตาแปลกๆ อย่างลาบูบูกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย คือปรากฏการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ จากร้านขายของเล่นดีไซน์เล็กๆ กลายเป็นบริษัทระดับโลกที่แบบเออหุ้นพุ่งรายได้โตทะลุเพดาน โดยเฉพาะครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นี่ตัวเลขแรงจนไม่น่าเชื่อเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า POP MART หรือรหัสหุ้น เก้าเก้าเก้าสอง เอช เค เนี่ยเขาทำธุรกิจยังไง อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จที่ทำให้เติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ ทั้งในจีนแล้วก็เอ่อบุกตลาดโลกอย่างรวดเร็ว แล้วมันมีโอกาสและความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ ที่สำคัญคือความคลั่งไคล้นี้จะเป็นแค่กระแสวูบวาบ หรือว่านี่คือการแจ้งเกิดของแบรนด์คอน sumer ระดับโลกตัวจริง เริ่มกันที่ตัวสินค้าก่อนเลยนะคะ จริง ๆ แล้ว POP MART ขายอะไรบ้างคะ เห็นมีหลาย ๆ อย่างมากเลย
ครับ หลักๆก็คือเป็นของเล่นดีไซเนอร์หรือที่เรียกว่า Art Toys นะครับ มีหลายรูปแบบเลย ตั้งแต่ตุ๊กตาผ้าขนนุ่มๆ หรือ plush ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ไปจนถึงฟิกเกอร์หรือโมเดลตัวเล็กๆ ที่มาในรูปแบบเอ่อกล่องสุ่มหรือ blind box ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะ คือเราซื้อโดยไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนข้างใน มันก็สร้างความตื่นเต้นในการลุ้น แล้วก็มีฟิกเกอร์ตัวใหญ่ๆหน่อยที่เรียกว่า Mega อันนี้สำหรับนักสะสมจริงจังขึ้นมาอีกนิด แล้วก็ยังมีพวกสินค้าลิขสิทธิ์อื่น ๆ ที่เขาไปร่วมมือกับแบรนด์ หรือศิลปินต่าง ๆ ด้วยครับ
อ๋อ ไอ้กล่องสุ่มนี่แหละค่ะตัวดีเลย ดิฉันว่าหลายคนหมดเงินไปกับความอยากรู้ว่าจะเปิดได้ตัว Secret หรือเปล่า <laughs> แล้วที่บอกว่าครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบห้า ตัวเลขแรงมากนี่ มันมันขนาดไหนคะ
ต้องบอกว่าแรงจนน่าทึ่งจริง ๆ ครับ รายได้รวมเฉพาะครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดแปดแปด พันล้านหยวน โตขึ้นถึง สองร้อยสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า
สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ส่วนกำไรสุทธิยิ่งกว่านั้นอีก พุ่งไป สี่จุดหกแปด พันล้านหยวน โตขึ้น สามร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
หูสามร้อย กว่า
ครับ แล้วก็มีอีกตัวเลขที่น่าสนใจมาก ๆ คืออัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin นะครับ มันคือส่วนต่างระหว่างรายได้กับต้นทุนสินค้าโดยตรง ตัวเลขนี้สูงถึง เจ็ดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบจุดสาม
ครับผม เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันมันสูงมากสำหรับธุรกิจขายของเล่นหรือว่าค้าปลีกทั่วไปหรือเปล่าคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
สูงมากครับ สูงมาก ๆ เลย ปกติธุรกิจค้าปลีกทั่วไปอาจจะมี gross margin หลักสิบ หรือเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เก่งแล้ว การที่ POP MART ทำได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันสะท้อนถึงสิ่งที่เรียกว่าอำนาจในการตั้งราคาหรือ pricing power ที่แข็งแกร่งมาก พูดง่าย ๆ ก็คือ เขาสามารถตั้งราคาสินค้าได้สูงกว่าต้นทุนเยอะเลย โดยที่คนก็ยังยอมจ่าย ซึ่งมันไม่ได้มาจากตัวสินค้าอย่างเดียวนะครับ แต่มันมาจากพลังของแบรนด์ ดีไซน์ ความรู้สึกพิเศษ แล้วก็อ่ากลยุทธ์การตลาดที่เขาทำได้ดีมากๆครับ เหมือนเรากำลังซื้อแบรนด์ซื้อประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง
อือหือ ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ แล้วที่บอกว่าบุกตลาดโลกนี่ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ เห็นว่าเน้นอเมริกาเป็นพิเศษด้วย
ใช่ครับ การเติบโตนอกประเทศจีนนี่คือตัวขับเคลื่อนสำคัญเลย โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา รายได้ในอเมริกาช่วงครึ่งปีแรกนะครับ โตขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า
พันกว่าเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอคะเนี่ย
อ่านไม่ผิดครับ พันกว่าเปอร์เซ็นต์จริง ๆ ส่วนภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไม่รวมจีนก็โต สองร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ยุโรปและอื่น ๆ โต เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขพวกนี้มันยืนยันเลยครับว่า ความต้องการสินค้านอกจีนเนี่ยมีอยู่จริง แล้วก็แรงมากด้วย มีข้อมูลเสริมนิดหนึ่งว่า ยอดเข้าชมเว็บไซต์ในอเมริกาเพิ่มขึ้นเกือบ สี่ เท่าในช่วงแค่ สาม เดือนเองครับ มีนาคมถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า
โห โตระดับนี้ผู้บริหารเขาก็วางแผนบุกต่อยาวๆเลยสิคะ
แน่นอนครับ เขามีความมั่นใจสูงมาก ถึงขนาดปรับเป้ารายได้รวมทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นไป เป็นมากกว่า สามหมื่น ล้านหยวน จากเดิมที่คาดไว้แค่ สองหมื่น ล้านหยวนเอง
จาก สองหมื่น เป็น สามหมื่น
ใช่ครับ แล้วก็ตั้งเป้าอัตรากำไรสุทธิหรือ net margin นะครับกำไรสุดท้ายหลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เทียบกับรายได้ไว้ใกล้ๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงมากถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทำได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยครับว่า Pop Mart กำลังมองตัวเองเป็นมากกว่าบริษัทขายของเล่นแล้ว แต่เป็นบริษัท consumer brand ระดับโลกเต็มตัว
แล้วเรื่องจำนวนร้านค้าล่ะคะ ขยายไปถึงไหนแล้ว เห็นเปิดใหม่เรื่อย ๆ เลย
ขยายเร็วมากครับ ณ กลางปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีร้านค้า Pop Mart ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สาขาใน สิบแปด ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ
สิบแปด ประเทศ
ครับ แล้วนอกจากร้านใหญ่ ๆ เนี่ย ก็มีตู้ขายอัตโนมัติที่เรียกว่า RoboShops เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย ซึ่งมันช่วยให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น ในจุดที่อาจจะเปิดร้านใหญ่ไม่ได้ อย่างในอเมริกาเองก็มีร้านค้าเกือบ สี่สิบเอ็ด แห่งแล้วตอนกลางปี แล้วก็ยังเปิดเพิ่มต่อเนื่องเลยครับ
โอเค ฟังดูแล้วการเติบโตมันมาจากหลายทางจริง ๆ นะคะ ทั้งตัวสินค้าที่ฮิต การบุกต่างประเทศ แล้วอะไรคือเออคูเมือง หรือความได้เปรียบที่ทำให้ POP MART แข็งแกร่ง แล้วคู่แข่งเข้ามาสู้ด้วยยากล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะการเติบโตอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีความได้เปรียบที่ยั่งยืนด้วย อย่างแรกเลยนะครับ คือ portfolio ของทรัพย์สินทางปัญญา หรือ IP Intellectual Property ซึ่งก็คือพวกตัวละครต่างๆ ของเขานั่นแหละครับ Pop Mart มีทั้ง IP ที่เกิดจากศิลปินที่เขาปั้นขึ้นมาเอง อย่าง Molly Dimoo หรือล่าสุดที่ดังระเบิดเลย ก็คือ The Monsters หรือครอบครัวลาบูบูนั่นเอง แล้วก็ยังมี IP ที่ไปซื้อลิขสิทธิ์จากแบรนด์ดังระดับโลก มาทำสินค้าด้วย เช่น Disney Warner Bros อะไรพวกนี้ การมี IP หลากหลายแบบนี้ มันเหมือนกับเขามีวัตถุดิบชั้นดีอยู่ในมือเยอะมากเลยครับ
การมี ไอ พี เยอะๆ นี่มันดียังไงคะ ช่วยลดความเสี่ยงหรือว่ายังไง
ถูกต้องครับ มันช่วยลดความเสี่ยงที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวละครตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป ถ้าตัวหนึ่งกระแสแผ่วลง ก็ยังมีตัวอื่นมาเสริมทับได้ แล้วมันยังทำให้เขาสามารถออกคอลเลกชันใหม่ๆ ได้ถี่มาก มีอะไรให้ลูกค้าตื่นเต้นได้ตลอดเวลา แถมยังเอาตัวละครต่างๆ มาทำโปรเจกต์ร่วมกัน หรือ crossover ได้อีก เป็นการสร้างความสดใหม่อยู่เสมอ เหมือนมีโรงงานผลิตคอนเทนต์เป็นของตัวเองเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากเรื่อง ไอ พี แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่เป็นจุดแข็ง
อีกจุดแข็งสำคัญเลยคือ เครือข่ายช่องทางการขายที่หลากหลาย หรือที่ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า Omni Channel นะครับ
Omni Channel
ครับคำนี้หมายถึงการที่ลูกค้าสามารถเจอแล้วก็ซื้อสินค้า POP MART ได้จากหลายช่องทางมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขนาดใหญ่ตามห้าง ร้านเล็ก ๆ ตู้กด RoboShop การซื้อผ่านเว็บไซต์ของตัวเอง ผ่าน Marketplace หรือแม้กระทั่งบนโซเชียลมีเดีย และประสบการณ์ในแต่ละช่องทางมันต้องเชื่อมถึงกันหมด การมีช่องทางของตัวเองเยอะ ๆ แบบนี้ทำให้ POP MART ควบคุมประสบการณ์ลูกค้าได้ดี คุมราคาได้ แล้วก็ที่สำคัญคือความเร็วในการปล่อยสินค้าใหม่ ๆ เนี่ยทำได้ดีมากครับ
ฟังดูคล้ายๆ กับพวกแบรนด์เสื้อผ้า fast fashion เลยนะคะ ที่ออกคอลเลกชันใหม่เร็วมาก
ใช่ครับ แนวคิดคล้ายกันเลย แต่เขาปรับมาใช้กับโลกของสะสม มันทำให้เกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องรีบซื้อ ต้องตามเก็บให้ทัน ไม่งั้นเดี๋ยวหมด แล้วโมเดลนี้ยังเอื้อต่อการขยายไปต่างประเทศได้อย่างรวดเร็วด้วย เพราะเขามีรูปแบบร้านค้าช่องทางที่พิสูจน์แล้วว่า work ก็สามารถนำไปปรับใช้ในตลาดใหม่ๆ ได้ค่อนข้างเร็วครับ
ขอกลับมาที่กำไรขั้นต้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกทีได้ไหมคะตะกี้บอกว่ามาจากพลังแบรนด์กับดีไซน์มีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้เขาตั้งราคาสูงได้ขนาดนั้น
มีครับ อีกปัจจัยคือกลยุทธ์การสร้างความรู้สึกขาดแคลน หรือ scarcity ครับ
อ๋อ ของมันต้องมี
ประมาณนั้นเลยครับ ผ่านกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่น การออกคอลเลกชันจำกัดจำนวนหรือ Limited Edition การเปิดตัวสินค้าแบบจำกัดเวลาหรือ Event Drops หรือการมีตัวลับ Secret Figure ในกล่องสุ่มที่หายากมากๆ สิ่งเหล่านี้มันกระตุ้นความอยากได้ ความรู้สึกว่าของมันต้องมีอย่างที่ว่า ซึ่งคู่แข่งจะลอกเลียนแบบความรู้สึกนี้ได้ยากครับ มันไม่ใช่แค่ตัวสินค้าแล้ว
แล้วกลุ่มแฟนคลับล่ะคะ มีส่วนช่วยแค่ไหน เห็น community เขาดูเหนียวแน่นมาก
โอ้โห มีส่วนอย่างมากเลยครับ วัฒนธรรมของแฟนคลับ community ของ POP MART นี่แข็งแกร่งมากจริง ๆ การที่คนซื้อไปแล้วเอ่อแกะกล่องหรือ Unboxing Show ในโซเชียลมีเดีย
ใช่ใช่เห็นเต็มเลย
การโพสต์รูปคอลเลกชันของตัวเอง การตั้งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนตัวที่ซ้ำกัน สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่สร้างความผูกพันกับแบรนด์นะครับ แต่มันยังเป็นการตลาดแบบฟรี ๆ ที่ทรงพลังมาก ที่เรียกว่า User Generated Content หรือ ยู จี ซี
อ๋อ เนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างขึ้นเอง
ใช่ครับ มันทำให้คนอื่นๆ เห็นแล้วก็อยากได้ตาม เกิดเป็นกระแสบอกต่อ แล้วก็ทำให้คนกลับมาซื้อซ้ำบ่อยกว่าของเล่นทั่วไปด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีทั้งตัวละครฮิต บวกกับช่องทางขายที่ครอบคลุม แล้วก็มีแฟนคลับเหนียวแน่น มาช่วยกันสร้างเป็นเอ่อระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่แข็งแกร่งขึ้นมา นี่สินะคะ คูเมืองที่เราพูดถึงกัน
ถูกต้องครับ มันคือ Ecosystem ที่ทำให้ POP MART ไม่ใช่แค่ขายสินค้า แต่กำลังขายความตื่นเต้น การสะสม ความเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความได้เปรียบในระยะยาวได้ครับ
เป็นแค่ไหน โดยเฉพาะเรื่องการบุกตลาดโลกที่ดูเหมือนจะใส่เต็มที่มากๆเลย
ผู้บริหารมีเป้าหมายชัดเจนครับ โดยเฉพาะการปักธงในตลาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา มีแผนจะเปิดร้านเพิ่มอีกราวๆ สิบ สาขาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ และก็มีเป้าหมายที่ท้าทายมากๆ คือ เขาคาดว่ายอดขายรวมจากอเมริกาเหนือคือสหรัฐ แคนาดา รวมกับเอเชียแปซิฟิกไม่รวมจีนนะครับ จะสามารถไล่ทันยอดขายในจีนได้ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลย
ไล่ทันยอดขายในจีนได้ภายในปีนี้เลยเหรอคะ นี่มันหมายความว่าตลาดต่างประเทศต้องโตเร็วมากๆเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ ซึ่งในมุมมองของการลงทุน การกระจายรายได้ไปหลาย ๆ ภูมิภาคแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดจีนเพียงตลาดเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนโดยเฉพาะสายเน้นคุณค่าหรือ value investor เนี่ย มักจะมองหา เพราะมันช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาวครับ
โตเร็วขยายเร็วขนาดนี้ แล้วการบริหารจัดการภายใน โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ ควบคุมได้ดีแค่ไหน กลัวว่าจะแบบโตแต่ตัวแต่กำไรหดหายไปกับค่าใช้จ่ายหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ แต่จากงบการเงินครึ่งปีแรกที่ออกมา ก็ดูเหมือนว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวเลขค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ เอส เอ็น จี เอ Selling General and Administrative Expense ถึงแม้จะเพิ่มขึ้นตามการขยายตัว แต่เมื่อเทียบเป็นสัดส่วนต่อยอดขายแล้ว ถือว่าควบคุมได้ดีขึ้นทำให้กำไรจากการดำเนินงาน หรือ operating profit ซึ่งเป็นกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษี โตขึ้นถึง ห้า เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
ห้าเท่า
ครับ แสดงว่าการเติบโตนี้มีคุณภาพ ไม่ได้เกิดจากการเผาเงินทิ้งไปกับค่าใช้จ่ายเพียงอย่างเดียวครับ
แล้วมีการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นบ้างไหมคะ หรือว่าเก็บเงินไว้ลงทุนต่ออย่างเดียวเลย
เริ่มมีจ่ายเงินปันผลออกมาบ้างแล้วครับ แต่ก็ยังถือว่าไม่สูงมากนัก อัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือ dividend yield อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืม น้อยอยู่นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนว่า บริษัทน่าจะยังเน้นนำกำไรส่วนใหญ่กลับไปลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคตมากกว่า ทั้งการเปิดร้านใหม่ ขยายตู้ RoboShops การตลาดแล้วก็ที่สำคัญคือ การพัฒนา IP หรือตัวละครใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ
ฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆนะคะ แต่แน่นอนว่าโลกธุรกิจไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ความเสี่ยงที่น่ากังวลที่สุดของ POP MART คืออะไรคะ
ครับ ความเสี่ยงที่ชัดเจนที่สุด แล้วก็น่าจะอยู่ในใจนักลงทุนหลายคนเลยคือ ความเสี่ยงจากกระแสความนิยม หรือ fad risk ครับ
อ๋อ กระแสฮิตนี่เอง
ใช่ครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่ารายได้ส่วนสำคัญมาก ๆ เลย มาจากความสำเร็จของ ไอ พี กลุ่ม The Monsters โดยเฉพาะ Labubu มีรายงานว่าอาจจะคิดเป็นสัดส่วนเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมในครึ่งปีแรกเลยทีเดียว คำถามคือ ถ้ากระแสความคลั่งไคล้นี้มันแผ่วลงเร็วกว่าที่คาด มันจะกระทบกับยอดขายโดยรวมแล้วก็ความเชื่อมั่นของตลาดมากน้อยแค่ไหน นี่คือความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพิง ไอ พี ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป หรือ IP concentration risk ครับ
น่าคิดเลยค่ะ เพราะกระแสในโลกโซเชียลมันมาเร็วไปเร็วมากจริง ๆ และความเสี่ยงอื่นๆล่ะคะ มีอีกไหมคะ
การขยายธุรกิจไปต่างประเทศอย่างรวดเร็ว ก็มีความเสี่ยงในตัวเองนะครับ การเปิดร้านเยอะๆในเวลาอันสั้น ฟังดูดี แต่ถ้าการเลือกทำเลไม่ดี การบริหารจัดการทีมงานในแต่ละประเทศที่วัฒนธรรมต่างกันทำได้ไม่ดีพอ หรือการเลือกสินค้าไปวางขายไม่ถูกใจคนท้องถิ่น มันอาจจะกลายเป็นภาระค่าใช้จ่ายคงที่มหาศาล แล้วก็เจอปัญหาสินค้าคงคลังบานปลายได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงด้านกฎระเบียบโดยเฉพาะในจีน ซึ่งยังเป็นตลาดหลักอยู่ อาจจะมีการเอามาควบคุมวิธีการทำการตลาด หรือการขายสินค้าประเภทกล่องสุ่มที่เน้นการเสี่ยงโชคในอนาคต ซึ่งอาจกระทบกลยุทธ์บางอย่างของบริษัทได้
แล้วเรื่องของปลอมหรือตลาดขายต่อมือสองล่ะคะ มีผลกระทบไหม เห็นมีคนซื้อไปเก็งกำไรกันเยอะเหมือนกัน
มีผลครับ ถ้ามีสินค้าลอกเลียนแบบคุณภาพต่ำทะลักเข้ามาในตลาดมาก ๆ มันจะทำลายคุณค่าและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ในระยะยาวได้เลย ส่วนตลาดขายต่อหรือ resale market ถ้าคึกคักก็อาจจะดีช่วยสร้างกระแส แต่ถ้าวันหนึ่งราคาในตลาดมือสองเกิดตกลงอย่างรุนแรง มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกหายาก และมีคุณค่าในการสะสมสินค้าใหม่จากบริษัทโดยตรงได้เหมือนกัน สุดท้ายคือความท้าทายในการรักษาวงจรคอนเทนต์ให้สดใหม่อยู่เสมอ ธุรกิจแบบนี้อยู่ได้ด้วยการออกคอลเลกชันใหม่ๆ ที่โดนใจอย่างต่อเนื่อง มันคือแรงกดดันที่ต้องมีของฮิตตัวต่อไปออกมาเรื่อยๆ ครับ
โห ความเสี่ยงก็ไม่น้อยเลยนะคะ แล้วในมุมของนักลงทุน ตอนนี้ตลาดให้มูลค่า POP MART ไว้สูงแค่ไหนคะ ถือว่าแพงไปหรือยัง ณ ต้นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ
ตลาดให้มูลค่าค่อนข้างสูงเลยครับ สะท้อนจากตัวเลขที่เรียกว่า พี อี ล่วงหน้า หรือ forward พี อี ซึ่งเป็นการเทียบราคาหุ้นปัจจุบันกับกำไรที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ตัวเลขนี้ซื้อขายกันอยู่แถวๆ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด เท่า ซึ่งถือว่าสูงนะครับ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวม มันแปลว่าตลาดได้คาดหวังหรือ price in การเติบโตที่แข็งแกร่งมากๆ ทั้งในแง่รายได้และกำไรในระดับโลก รวมถึงอัตรากำไรที่สูงอย่างที่เห็นในปัจจุบันต่อเนื่องไปในอนาคตพอสมควรแล้วครับ
แล้วถ้าเราเป็นนักลงทุนที่เน้นคุณค่าหรือ value investor ที่มองหาหุ้นดีราคาถูกจะมีมุมมองต่อหุ้นที่ดูเหมือนจะพึ่งพากระแสแล้วก็มี พี อี สูงแบบนี้ยังไงคะ
ครับนักลงทุนนักลงทุนค่าจะต้องมองข้ามความผันผวนระยะสั้นไป แล้วก็ประเมินภาพระยะยาว สามถึงห้า ปีข้างหน้าครับคำถามสำคัญคือ POP MART จะสามารถเปลี่ยนผ่านจากการเป็นบริษัทที่ดังแค่ในจีน ไปสู่แบรนด์ระดับโลกที่แข็งแกร่งและยั่งยืนได้จริงหรือไม่ แล้วจะรักษาอัตราการเติบโตของรายได้ในระดับเลข สอง หลัก และรักษาอัตรากำไรสุทธิที่สูง อาจจะไม่เท่าช่วงพีคของลาบูบูนะครับ แต่ก็ยังควรอยู่ในระดับสูง เช่น High Teens หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้น ๆ ได้นานแค่ไหน
แล้ว พี อี ที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจแบบนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่คะ
สำหรับธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความฮิต หรือ Hit Driven แบบนี้นะครับ เราอาจจะไม่ให้ค่า ที อี สูงเท่ากับบริษัทที่มีรายได้สม่ำเสมอมาก ๆ หรือสินค้าคงทนถาวร แต่ก็ไม่ควรจะต่ำเท่าบริษัทของเล่นทั่วไปที่ไม่มีพลังแบรนด์ บางทีอาจจะมองหา พี อี ที่เหมาะสมในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เท่า โดยคำนวณจากกำไรปกติหรือ normalized earnings ซึ่งหมายถึงระดับกำไรที่คาดว่าจะทำได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว หลังจากที่กระแสความนิยมสูงสุดของ ไอ พี บางตัวอาจจะเริ่มคลี่คลายลงสู่ระดับปกติแล้วนะครับ
แปลว่าการเข้าลงทุนก็ต้องมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety เยอะ ๆ หน่อยใช่ไหมคะ เผื่อว่าเราประเมินผิดพลาดไป หรือว่ากระแสมันแผ่วเร็วกว่าที่คิด
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ Margin of Safety สำคัญมากสำหรับธุรกิจที่มีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ มันคือส่วนต่างระหว่างมูลค่าที่เราประเมิน กับราคาที่เราจ่ายจริง การมีส่วนเผื่อเยอะๆ จะช่วยป้องกันความเสียหายได้ อาจจะรอจังหวะที่ราคาหุ้นปรับตัวลงมา จนค่า พี อี ที่คำนวณบนกำไรปกติ normalized พี อี ลงมาอยู่ในระดับที่เรามองว่าสมเหตุสมผล เช่น ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เท่า หรือต่ำกว่านั้น หรือรอช่วงที่ตลาดเกิดความแพนิค กลัวว่ากระแสจบแล้ว จนเทขายหุ้นออกมา ทั้งๆที่ปัจจัยพื้นฐาน อย่างเช่น การขยายตลาดต่างประเทศ หรือการออก ไอ พี ใหม่ๆ ยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีตามแผนนะครับ
เข้าใจหลักการเลยค่ะ คือต้องแยกให้ออกระหว่างธุรกิจที่ดีกับราคาที่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วอะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญ หรือ key drivers ที่จะทำให้ POP MART ไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกได้จริง ๆ คะ
มีหลายเรื่องที่ต้องจับตาดูเลยครับ หนึ่ง คือความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในตลาดนอกประเทศจีน โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ถ้ายังเติบโตได้ดีทั้งร้านค้าและออนไลน์ จะเป็นการยืนยันว่าแบรนด์นี้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลจริง ๆ สอง คือการกระจายความเสี่ยงของพอร์ต ไอ พี ให้สำเร็จ ต้องมี ไอ พี อื่น ๆ ที่สร้างรายได้ในสัดส่วนที่มีนัยสำคัญเพิ่มขึ้น ลดการพึ่งพิง The Monsters หรือ ไอ พี ใด ไอ พี หนึ่ง ลง สาม คือการรักษาอัตรากำไรขั้นต้น gross margin ให้อยู่ในระดับสูง อาจจะสัก หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้อย่างยั่งยืน แม้จะผ่านช่วงบูมสุด ๆ ไปแล้ว นี่จะเป็นบทพิสูจน์พลังของแบรนด์ที่แท้จริง และสุดท้ายคือการยกระดับแบรนด์ครับ ผ่านการร่วมมือกับพาร์ทเนอร์ค้าปลีกชั้นนำระดับโลก หรือการเปิดสาขาในทำเลที่เป็นสัญลักษณ์หรือ iconic locations ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนภาพลักษณ์จากแค่ของเล่นสะสมไปสู่แบรนด์ไลฟ์สไตล์และแฟชั่นได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นสรุปแล้วนักลงทุนหรือว่าคนที่สนใจติดตามเรื่องนี้ต่อไป ควรจะจับตาดูตัวเลขหรือสัญญาณอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ ควรติดตามตัวชี้วัดเหล่านี้เป็นประจำเลยครับ หนึ่ง. สัดส่วนรายได้จากต่างประเทศ ดูว่ารายได้จากอเมริกา ยุโรป เอเชียแปซิฟิก เติบโตและมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหรือไม่ สอง. อัตรากำไรทั้ง Gross Margin และ Operating Margin เทียบรายไตรมาสยังคงแข็งแกร่งหรือเริ่มมีสัญญาณลดลงหรือเปล่า สาม. รายได้ตามหมวดสินค้า สัดส่วนระหว่าง plush ที่เป็นตุ๊กตาผ้า figure กล่องสุ่ม เมกาตัวใหญ่ มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง สี่. รายได้ตาม IP สัดส่วนรายได้จาก The Monsters เทียบกับ IP อื่น ๆ เป็นยังไง มีการกระจายตัวที่ดีขึ้นไหม และ ห้า. การขยายเครือข่ายจำนวนร้านค้าและ RoboShops ที่เปิดใหม่ เป็นไปตามแผนไหม แล้วก็ถ้ามีข้อมูลยอดขายต่อสาขาเดิม หรือ Same Store Sales Growth เป็นอย่างไร
ข้อมูลครบถ้วนมาก ๆ เลยค่ะ เป็นเคสที่น่าศึกษามากจริง ๆ นะคะ ทั้งการเติบโตที่รวดเร็ว กลยุทธ์การสร้างแบรนด์ แล้วก็การใช้ IP มาสร้างมูลค่าเนี่ย
ใช่ครับ และนอกเหนือจากเรื่องธุรกิจและตัวเลขแล้วนะครับ ปรากฏการณ์ POP MART ก็ชวนให้เราคิดในมุมที่กว้างขึ้นเหมือนกันนะว่าทำไมผู้คนในยุคนี้ถึงต้องการการสะสม การเป็นส่วนหนึ่งของ community หรือต้องการความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ จากสิ่งของเหล่านี้ มันอาจจะสะท้อนความต้องการบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าแค่การซื้อของเล่นก็ได้นะครับ และในขณะเดียวกัน โมเดลธุรกิจที่ต้องพึ่งพาการสร้างความใหม่ และความอยากอย่างต่อเนื่องเพื่อขับเคลื่อนยอดขายในตลาดของสะสมนี้ จะสามารถยืนหยุ่มและยั่งยืนไปได้อีกนานแค่ไหน ก็นับเป็นคำถามที่น่าสนใจและต้องติดตามกันต่อไปครับ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยนะคะ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะคะ